ผมก็จะขอนำทุกท่านเที่ยวชมวัดบางเพ็งใต้ ผู้สร้างวัดบางเพ็งใต้คือพระครูคำเมื่อปีพุทธศักราช 2394 ปลายรัชกาลที่ 3 ได้พระราชทานที่ดินทรัพย์ส่วนพระมหากษัตริย์ให้สร้างวัดและตั้งชื่อวัดว่าวัดบางเพ็งใต้ เพราะวัดตั้งอยู่ฝั่งริมใต้ของคลองแสนแสบค่ะ ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านคือศาลขวัญและเรียมจากตำนานคู่รักอันโด่งดังของคลองแสนแสบค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของทุกๆท่านคือศาลเจ้าแม่คำผิว เมื่อครั้งกรุงเวียงจันทร์แตกใหม่ๆ เจ้าแม่คำผิว ซึ่งเป็นเจ้าพระนครแห่งกรุงเวียงจันทร์ได้อพยพหนีหลบภัยมาถึงณบริเวณคลองแสนแสบจนกระทั่งสิ้นชีพ ชาวบ้านจึงได้ตั้งศาลเพื่อทำการสักการะบูชาให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
โรงงานสหยูเนียน ซึ่งตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมบางชัน ซึ่งถือว่าเป็นนิคมอุตสาหกรรมแห่งแรกของประเทศไทย ส่วนใหญ่จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมประเภทอาหาร มีโรงงานมากมาย ด้านหน้าของทุกท่านคือหงส์ฮูเปอร์ มีชื่อไทยเรียกว่าหงส์โปร่งมีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือ มีขนาดตัวโตเต็มวัย ลำตัวอยู่ประมาณ 140 ถึง 165 เซนติเมตรค่ะ ส่วนหงส์แตเป็นนกอพยพที่ดำรงชีวิตอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ มีจงอยปากสีดำ จึงทำให้หงส์แตเป็นหงส์ที่โดดเด่นจากหงส์พันธุ์อื่นๆค่ะ